อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ฮือฮาอดีตดาวดังแมนยูซบทีมเจลีกญี่ปุ่น ฮวนมาต้าอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นการผจญภัยใหม่อย่างฮือฮาด้วยการเซ็นสัญญาเข้าร่วมทัพวิสเซลโกเบที่ญี่ปุ่น ฮวนมาต้าอดีตกองกลางในสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นทีมใหม่อย่างฮือฮาด้วยการเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมวิสเซลโกเบสโมสรดังในเจลีกญี่ปุ่น มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติสเปนชุดแชมป์โลกและแชมป์ยูโรย้ายจากบาเลนเซียมาสร้างชื่อในพรีเมียร์ลีกกับเชลซีช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ก่อน สาม ปีให้หลังแมนยูจะคว้ามาด้วยราคา สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ จากนั้นมาต้าอยู่เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนานถึง เก้า ปี ลงเล่นไป สองร้อยแปดสิบห้า นัด ซัดไป ห้าสิบเอ็ด ประตู มีส่วนร่วมกับแชมป์ สี่ รายการ ก่อนในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง จะย้ายไปกาลาตาสลายในลีกตุรกี อย่างไรก็ตาม หลังจากลงสนามให้กับกาลาตาสลายไป สิบแปด นัด ก็เป็นที่ยืนยันถึงการแยกทางเป็นฟรีเอเย่นต์ของนักเตะวัย สามสิบห้า ในซัมเมอร์นี้ ล่าสุดมาต้าสร้างความฮือฮาด้วยการเซ็นสัญญากับวิสเซลโกเบ อดีตต้นสังกัดของธีราทรบุญมาทันและอันเดรสอิเนสตาโดยไม่มีการเปิดเผยระยะสัญญา มาต้าเปิดเผยว่าตนได้คุยกับทั้งอิเนสตาและดาวิดวิยาก่อนตกลงเข้าร่วมทีมวิสเซลโกเบ ผมภูมิใจมากที่ได้เซ็นสัญญากับวิสเซลโกเบสโมสรที่มียอดนักเตะและเพื่อนร่วมทีมที่ผมนับถืออย่างอิเนสตาและบีย่าก็เคยเล่นที่นี่ ผมภูมิใจที่ได้ตามรอยพวกเขามายังประเทศแห่งนี้